โชต่อคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพื่อน
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมซ่องเอรเอ็นจีสปินไลหินไลหินลาลาลานะครับผม อรุณสวัสดิ์ ตอนบ่ายนะจ๊ะวันนี้มาอยู่ไหนนะเกมอะไรละตู้จิ๋วละน้องรากะเต วันนี้เอาเชิญมาน้อยนี้44 บาท ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันวันนี้ก็มาตามในช่วงเวลา bonus time อีกแล้วนะเพื่อนๆ bonus time กลุ่มไลน์เพื่อนๆกลุ่มบอกเปอร์เซ็นต์เกมแจ้งเวลาเกมใครสนใจลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเด้อมา เริ่มกันเลย bet น้อยมีให้เลือกคือ1 2 3 bet นะเพื่อนๆ bet 1 bet 2 bet 3ให้คุณเลือกนะเลือกสรรได้เลยอุ้ย ถึงว่าไหลเดโย มัน เป็นเทน้ำเทท่าอยู่ เฮ้ย สวยเกิน มาหยุดอีกเดี๋ยวตีตายเลย ฮะ ดอกเดียวจบไหมล่ะทางนั้นอะ ดอกเดียวจบไหมล่ะทางนั้นอะอู้สวยมากบอกเลยว้าว ครู เฮ้ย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 บาปเข้าไปดี63 บาท <laughs> มาอันเดียวแล้วก็นิ่งอย่างนี้เลย ออโต้หน่อยไป สัก10กาแฟก็หมด กาแฟหมดไวมาก ยังไม่ทันตื่นเลยหมดอะยังไงเจเริ่มมา ปั๊บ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  สวยงาม แค่ด้วยมา โอ้โหสวยว่ะ วันนี้ไหลดีมากเพื่อนๆ ชอบการไหลมากเพื่อนๆไหลดีจริงๆว้าว ใช้ได้41 บาทไปต่อ เลิศกว่านี้ได้เปล่า ยังไง เงียบเลย มาไหม มาเหอะสวยเจเลอร์ ดับเข้ามาแล้วยังไงต่อ ยังไงอะ ดีดีดี โอ้โห เงียบไปแล้ว เบ็ดสามเงียบมากเพื่อนๆ ไม่มั้ง14เท่าเดิมแล้วเพื่อนๆ เท่าทุนสวยเจเลอร์ปังปุเร่มา สวย10มา10 10หรืออะไรก่อนไหมเจได้เจอยู่10มา เด็กดูดมา5 บาท บ่ได้เด้อ ขอดีกว่านี้ได้บ่ แงง โอ้ย ไม่จ่ายเลย เกินไปเกินไป เกินไป เฮ้ย ไม่ทำเงี้ย ไม่เป็นไรเพื่อนๆเราเติม สวยเราเติมสัก100โอ้ มาได้ไง โอเค เติมใหม่อีก14 บาทเท่าเดิมไป มาแล้วจ้าอีก44 บาท สวย สวย สวยโอ้ทำไมมาสวยตอนนี้ มันก็มาล่อซื้อกุ้ยแก้ว มาดูกันว่าเราจะเติม44 บาทกันกี่รอบวันนี้ แล้วทำไมต้อง44 บาทอันนี้ก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ คือมันจ่ายอะไรของมันวะตอนแรกก็มาสวยๆนะ ตอนนี้อยู่ดีก็เงียบไปเลยเพื่อนๆงงมาก เทด่วนมาช่อง3อุ้ย อีกแล้ว รอซื้ออีกแล้ว งำ ไป ไป สวย10สวย มา5มา สวย เพื่อนๆเวลาขึ้นไปสูงแล้วโอ้กำลังจะพูดกำลังจะโม้เลยกำลังจะโม้เลย ไปซะละ บอกว่ากำลังเวลาขึ้นไปสูงแล้วมาคอมโบให้มัน ประทับจิต แต่ตอนนี้มันไปแกเอาแก มาดีๆก็ไปแก มีแววได้เติมใหม่เพื่อนๆวันนี้เคด้วย ก็ต้องให้เขาอะ โอ้โหก็ต้องให้เขาอะ10ได้ปะ ตะเอ๋โอ้โห เจได้ปะ โอ้โหใช่ถูกต้อง ต้องแงน มันต้องแงน ปังมา เฮ้ย อุ้ย คอมโบกระจาย ยังเบ็ดส่งกว่านี้ไม่ได้ เบ็ดส่งกว่านี้ก็ตาย จิ๋วนี่ต้องใจเย็นๆมากๆเลยนะเพื่อนรอเขาฟรี เขา ต้องเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ก็ ไม่ปังเพื่อนๆโหจิ๋วนี่ free spin เป็นเรื่องสำคัญมากเพราะ free spin มันจ่ายเยอะ สวย200มา ง่ำเขาให้195 บาทไป เลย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  สวย ปังปุริเย่เดี๋ยวนาวเลยเดี๋ยวนาวเลย โอ้ปังปุริเย่ด่วนสวย ง่ำเขาให้ สวยโอ้โหมันต้องงี้ กระดานเริ่มดีเพื่อนๆกระดานเริ่มดีใช่ โอ้ยเหล็กดูดเหล็กดูด โอ้โห อุ้ยเหล็กดูด1,600โอ้ช็อต เหล็กดูด โคตรปัง อุ้ยปังมากเหล็กดูด สวย ปัง โอ้ยเหล็กดูด เฮ้ย มายังไงอ่ะ ขอเบ็ด20อุ่นใจ คล้าวแค่มีเธอกับฉัน ฮักกันตลอดไป ด้วยใจที่หวัง ดี อุ่นใจโอ้โห กระดานสวยโคตรเลยเพื่อน เออเฮ้ย เอาอีกรอบไหมเด็กดูดเฮ้ยเฮีย เหล็กดูดสองรอบ กิ้ว1,300เอาแล้วเฮีย3,000ฮะ ขอบคุณนะ ปังโคตรเลย อุ้ย ว่าเข้าฟรี เฮ้ย อยากเข้าฟรีอ่ะ มีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะเข้าฟรีมีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะ สวย เจเลอร์ โอ้โหสวยว่ะ ชอบตู้จิ๋วตรงมันตามคำขอนี่แหละเพื่อนมันน่ารัก เออไปสวย แหมเบ็ด40ทำไมดูจัง คอมหน่อยจ้า คอมโบคอมจอยหน่อยจ้า โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้คอมโบจ้ะ 700ก็ต้องมาจ้ะ ปิดเทอร์โบหน่อยจ้า ออโต้หน่อยจ้ะ สัก10รอบปะ 1,000 บาท สวย คิวคิวสวยต้องงาน300เออ อย่าเพิ่งจอดนะเว้ย นั่น บอกว่าอย่าเพิ่งจอดเตรียมจอดเลยเมื่อกี้ โอ้โหสวยโอ้โห10 10 10 10ไปเลยค่ะโอ้ ยจ่ายเดือดมาก เฮ้ย เขาดีจริงๆอ่ะอัพ เอโดราเอโดราเอโดรา ฮามโดราเอโดรา โอ้โหคิดว่าจะเข้าไป เดี๋ยวเรามา โอ้โห 1,800เพื่อนๆเฮ้ย วันนี้ไม่ต้องเข้าโอ้ดูจ่าย ไม่ต้องเข้าฟรีก็ได้ฮะบอกเลย ว้ายมีสิทธิ์ลุ้นมามึงโอ้โหเพิ่งได้ลุ้นวันนี้เพิ่งได้ลุ้นครั้งแรกเป็นครั้งแรกว้ายแล้วเข้าแบบรอด้วยจ้า ไปเลยครับ ไปเลยครับ 5,000 ละครับตอนนี้อยู่ในมือ ไม่แคร์ไม่สน ไม่แคร์ไม่สน ใจ เดือดเดือดไปเลย <laughs> ซอยให้พี่มาเลย ไม่หมื่นพี่ไม่กลับอยู่แล้วอะจิ๋วก็รู้นี่ จิ๋วรู้จิ๋วจัดให้พี่เลยพี่ว่าพี่ ไม่พูดเจอแล้วพี่เจ็บคอ มาเลยจิ๋ว จิ๋วจัดเต็มเลย คุณเคินจิ๋วจัดให้พี่เลย เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือแสน จิ๋วจัดแฉะแสนให้พี่แล้ว แสนนี้อีกนาน แสนนี้ไม่ ไอลืม เงียบจัง แล้วกดบัก สักครั้งไหมเฮ้ยกดบักแล้วเข้าเลยเว้ย อีกหน่อยไหม อีกสัก 2-3 คอมโบไหมแบบ บับบับเต็มกระดานอ่ะ จัดให้พี่หน่อยเด้ นั่นแล้วนั่นแล้ว อย่าให้เสียซื่อ <laughs> อย่าให้เสียซื่อไอ้น้องชาย ยังโอ้ วันนี้พี่สปินก๊อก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 แก๊กแก๊กมากอ่ะ ก๊อกแก๊กมากพี่สปินน่ะพอเลย 8,000 จ้า ฟรีเดียวฉันเลิกแต่ว่าฉันไม่ได้ภูมิใจกับ free spin นี้นะฉันภูมิใจใน combo ด้านนอกมากกว่า combo ด้านนอกมันเฟี้ยวมากกว่าเยอะมากมากเลยเพื่อนๆแต่วันนี้ก็ จิ๋วไม่ทำให้ผิดหวังอีกแล้ว ช่วงนี้มาจิ๋วบ่อยหน่อยนะเพราะว่า ปลื้มจิ๋วเป็นพิเศษช่วงนี้ไม่รู้ทำไมรู้สึกว่าดวงถูกชะตากับน้องตู้จิ๋ว ก็เลยมาบ่อยหน่อย ก็จิ๋วก็ให้กลับ โอเคเลยเพื่อนๆไม่ผิดหวังเกือบไม่ ผิดหวังน้อยนะกับจิ๋วถ้าแบบไม่ได้แจกเยอะแล้วมาเล่นซ้ำๆเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ได้ให้คืนนะจิ๋วแจกเรานะเพื่อนๆจิ๋วแจกผมนะตอนนี้ นั่นแหละวันนี้ก็เอามาประมาณอุ้ย เฮีย44 บาท กูจำได้เลยกูเติมมา2 รอบ ได้กลับไปที่8,384 สูสตางค์ว้าว เฮีย โอ้ยโคตรเยอะ นั่นแหละสำหรับวันนี้ไปแล้วแตงกวาละคนนี้ใครสนใจกลุ่มโบนัสข้ามกลุ่มบอกเปอร์เซ็นต์เกมเพราะว่าการแตกลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเข้าฟรีเข้าฟรีเข้าฟรีบ๊ายบายบาย
Я пришел дать эту песню.